แสงในเตาไมโครเวฟขณะที่เราใช้ไมโครเวฟเป็นอันตรายต่อสายตาหรือไม่ เชื่อว่าหลายคนนะครับก็คงจะสงสัยเวลาที่เรา อุ่นหรือใช้เตาไมโครเวฟเนี่ยก็จะมีแสงในเตาไมโครเวฟปรากฏขึ้นครับ บางคนก็ไปจ้องมองแบบนี้จะมีอันตรายหรือเปล่า เคยได้ยินผู้ใหญ่เตือนว่าอย่าไปจ้องมองแสงสีส้มๆภายในเตาไมโครเวฟในขณะที่กำลังอุ่นอาหาร เพราะเจ้าแสงไมโครเวฟจะทำให้สายตาเราเสียหรือบางบ้านก็อาจจะถึงขั้นให้เดินออกมาไกลๆให้ห่างจากไมโครเวฟขณะอุ่นอาหาร เพราะเกรงว่าคลื่นไมโครเวฟจะทำอันตรายต่อร่างกายของเรา ความเชื่อเหล่านี้เป็นจริงหรือเปล่า เดี๋ยววันนี้เรามาฟังคำตอบกันครับ ข้อแรกเลยครับ หลายคนคงจะสงสัยว่าคลื่นไมโครเวฟเป็นอันตรายต่อสุขภาพหรือไม่ คลื่นไมโครเวฟคือคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า เหมือนคลื่นวิทยุ คลื่นทีวี คลื่นแสงอินฟราเรดแสงอัลตราไวโอเลต แล้วก็อีกหลายๆคลื่นเลยทีเดียว หลักการทำงานของมันก็คือคลื่นไมโครเวฟจะพุ่งเข้าไปกระทบอาหาร ถ่ายทอดพลังงานให้โมเลกุลของน้ำทั้งในและนอกอาหาร จนเกิดการสั่นสะเทือนและเสียดสีกันจนเป็นความร้อน จนทำให้อาหารสุกนั่นเอง ส่วนตัวคลื่นไมโครเวฟเอง หลังจากมอบพลังงานให้กับอาหารแล้ว ก็จะสลายตัวไปจนหมด ไม่เหลือตกค้างอยู่ในอาหาร จึงทำให้อาหาร และคนใช้อย่างเราเนี่ยได้รับอันตรายจากคลื่นไมโครเวฟดังกล่าว อย่างแน่นอนนั่นเองก็คือไม่ได้รับอันตรายครับ เพราะว่าคลื่นไมโครเวฟจะส่งผ่านพลังงานไปกับสิ่งที่เราอุ่น เพราะฉะนั้นแล้ว คนใช้อย่างเราก็จะไม่ได้รับอันตรายจากคลื่นไมโครเวฟอย่างแน่นอน แล้วคราวนี้แสงสีส้มๆในเตาไมโครเวฟเป็นอันตรายหรือไม่ เห็นไหมครับ เวลาที่ขณะที่เราอุ่นอาหารเนี่ยหรือเปิดให้เตาไมโครเวฟทำงาน ก็จะมีแสงสีส้ม แล้วแสงสีส้มๆเนี่ยเป็นอันตรายหรือเปล่า ไม่เป็นอันตรายใดๆนะครับ เพราะคลื่นไมโครเวฟจะไม่สามารถทะลุผ่านฝาตู้ออกมาภายนอกได้เลย เพราะมีแรงทะลุทะลวงต่ำกว่าแสงอินฟราเรด แสงธรรมดารวมไปถึงรังสีอัลตราไวโอเลต รังสี X หรือรังสีแกมมาเสียอีก นอกจากนี้แล้วครับ แสงสีส้มๆที่เราเห็นไม่ใช่คลื่นไมโครเวฟนะครับ แต่เป็นดวงไฟที่เขาติดตั้งไว้ในไมโครเวฟเพื่อเราสามารถที่จะมองเห็นอาหารที่อยู่ในเตาขณะที่เตาไมโครเวฟกำลังทำงานได้นั่นเอง พูดง่ายว่าแสงสีส้มเนี่ยไม่ได้มาจากคลื่นไมโครเวฟนะ เป็นหลอดไฟที่เขาติดตั้งไว้ แล้วก็ให้ติดในขณะที่ เครื่อง ไมโครเวฟทำงานอยู่ เพื่อให้เราเห็น อาหารที่อยู่ภายใน เพราะฉะนั้นการจ้องมองอาหารในเตาไมโครเวฟก็ไม่ได้มีอันตรายอะไรไปกว่าการจ้องมองดวงไฟธรรมดาธรรมดาเลยนั่นเองแหละครับ ข้อนี้ก็สรุปง่ายๆครับ ก็คือแสงสีส้มก็คือแสงจากหลอดไฟ ไม่ได้เป็นเกิดจากคลื่นไมโครเวฟ เพื่อเขาติดตั้งเพื่อทำให้เราเห็นในขณะที่เราอุ่นอาหารอยู่ว่าอาหารเป็นยังไงบ้างนั่นเองครับ การรับประทานอาหารที่ผ่านคลื่นไมโครเวฟบ่อยๆเนี่ยจะเป็นอันตรายต่อสุขภาพหรือไม่ คลื่นไมโครเวฟจะพุ่งผ่านอาหารที่เราใส่เข้าไปในเตาเพื่อทำให้เกิดการสั่นสะเทือนจนเกิดเป็นความร้อนที่ทำให้อาหารสุกแต่ตัวคลื่นไมโครเวฟเองเมื่อถ่ายทอดพลังงานให้กับอาหารแล้วตัวมันเองก็จะสลายหายไปนั่นเองไม่เหลือตกค้างไว้ในอาหารภาชนะหรือสิ่งใดทั้งสิ้นดังนั้นการรับประทานอาหารที่ปรุงสุกหรืออุ่นจากไมโครเวฟบ่อยๆก็ไม่ได้ทำให้อันตรายได้ที่ได้รับอันตรายใดๆนั่นเองครับต่อร่างกายนั่นเอง ข้อนี้ก็เป็นข้อสรุปง่ายๆนะครับว่าเราอุ่นอาหารผ่านไมโครเวฟแล้วเนี่ยจะเป็นอันตรายต่อสุขภาพหรือเปล่าก็ไม่เป็นอันตรายแต่อย่างใด ต่อมาครับแล้วอันตรายที่มากับเตาไมโครเวฟนั้นมีอะไร แม้ว่าเตาไมโครเวฟจะปลอดภัยใช้งานได้อย่างมากมายหลากหลายวิธีครับแต่ก็เป็นอันตรายกับเราได้เหมือนกันถ้าเตาไมโครเวฟอยู่ในสภาพที่ชำรุดฝาตู้ปิดไม่สนิทแบบนี้มีรอยรั่วเพราะอาจทำให้คลื่นไมโครเวฟรั่วไหลออกมาภายนอกได้นั่นเองเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเราใช้ เตาอบไมโครเวฟแบบว่าในสภาพดีที่ไม่ได้อยู่ในสภาพชำรุดฝาตู้ปิดสนิทนะครับ แล้วก็ไม่มีรอยรั่วคลื่นไมโครเวฟก็ไม่รั่วไหลออกมานั่นเองก็สามารถที่จะทำงานได้ อย่างมีประสิทธิภาพนั่นเองครับ นอกจากนี้แล้วหากเราปล่อยให้ไมโครเวฟสกปรกจากการอุ่นอาหารนานๆโดยไม่ยอมทำความสะอาดความเค็มของอาหารก็จะทำให้เตาไมโครเวฟเกิดคราบสนิมครับจึงอาจเกิดเป็นรอยทะลุและคลื่นไมโครเวฟก็รั่วได้เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นแล้วถ้าใช้แล้วเนี่ยอาหารกระเด็นกระดอนอยู่ภายในตู้ก็ต้องหมั่นเช็ดทำความสะอาดนะครับเพราะว่าถ้าไม่ทำความสะอาดก็จะมีผลทำให้เจ้าตู้ไมโครเวฟเนี่ย เกิดการชำรุดเสียหายเกิดคราบสนิมได้นั่นเองเมื่อเป็นคราบสนิมแล้ว ตัวเจ้าคราบสนิมเนี่ยก็จะทำให้เกิดเป็นรอยทะลุได้เมื่อทะลุแล้วคลื่นไมโครเวฟก็รั่วไหลออกมาได้นั่นเองครับ แล้ววิธีการใดล่ะในการใช้เตาไมโครเวฟให้ถูกวิธี ข้อแรกเลยก็ต้องเลือกภาชนะที่ปลอดภัยในการใช้กับเตาอบไมโครเวฟครับเช่นจานชามกระเบื้องภาชนะทนไฟพลาสติกทนความร้อนแล้วก็ภาชนะที่ทำจากไม้หรือกระดาษข้อสังเกตนะครับ จุดหนึ่งก็คือเวลาเลือกซื้อภาชนะแล้วจะมีฉลากบอกครับว่าสามารถที่จะใช้กับเตาไมโครเวฟได้นั่นเองพูดง่ายๆคือจะใช้ภาชนะอะไรในการใส่อาหารแล้วก็ไปใช้ในเตาอบไมโครเวฟเนี่ยก็ต้องเลือกให้สามารถที่จะใช้กับเตาอบไมโครเวฟได้ที่ง่ายๆเลยเขาจะมีสัญลักษณ์นั่นเองครับ สอง หมั่นทำความสะอาดเตาอบไมโครเวฟหลังใช้อยู่เสมออย่าให้คราบอาหารคราบน้ำมันเกาะติดไมโครเวฟเป็นเวลานานเพื่อสุขอนามัยที่ดีด้วยแล้วก็เพื่อยืดอายุการใช้งานของเตาอบไมโครเวฟด้วยนั่นเองแหละครับ สาม ห้ามใช้ภาชนะจานชามที่ทำจากโลหะส่วนผสมของโลหะภาชนะกระเบื้องที่มีขอบเงินขอบทองรวมไปถึงฟอยล์ห่อกระดาษสีเงินกับกระเตาอบไมโครเวฟเป็นอันขาดเพราะคลื่นไมโครเวฟจะไม่สามารถทะลุผ่านโลหะได้อาจเกิดการสะท้อนกลับของคลื่น spark เป็นประกายไฟเล็กหรืออาจทำให้ไฟลุกไหม้ในเตาไมโครเวฟได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วข้อนี้ต้องระมัดระวังในเรื่องของโลหะส่วนผสมโลหะภาชนะกระเบื้องที่มีขอบสีเงินสีทอง การใช้ฟอยล์ห่ออาหารสีเงิน พวกนี้ห้ามใช้ในเตาอบไมโครเวฟเลยครับ สี่ อาหารที่มีไขมัน ผิวมัน เปลือกแข็ง หรือมีน้ำเป็นส่วนประกอบในลักษณะปิด ไม่มีรูระบายอากาศ เช่น ไข่แดง กล่องอาหารสำเร็จรูปแช่แข็ง ควรเอาส้อมจิ้ม หรือเจาะรูระบายอากาศ หรือเปิดฝาแง้มๆเอาไว้ เพราะความร้อนจะทำให้อาหารภายในดันตัวออกมา หากไม่มีรูระบายอากาศ อาจทำให้อาการเกิดการระเบิดเสียงดังได้นั่นเองครับ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดเป็นอาหารที่มีพวกไขมัน ผิวมัน เปลือกแข็ง แล้วก็มีน้ำเป็นองค์ประกอบ โดยที่ไม่มีรูระบายแบบนี้ เราก็อาจจะต้องใช้ส้อมจิ้มจิ้มนะครับ เพื่อที่จะทำให้เวลาได้รับความร้อนแล้วมันระบายออกมา ไม่งั้นถ้าเกิด เราไม่จิ้มเนี่ย มันก็ไม่มีรูระบาย เมื่อไม่มีรูระบายแล้วอาหารได้รับความร้อนก็อาจจะเกิดการดันตัวแตกตัวออกมา เพราะฉะนั้นแล้วก็อาจจะทำให้เกิดระเบิดเสียงดังได้เช่นเดียวกันครับ ข้อนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วย แล้วก็มาถึงข้อสุดท้ายครับ การเลือกใช้เตาอบไมโครเวฟเฉพาะอย่างที่ ผู้ผลิตที่น่าเชื่อถือ พูดง่ายจะซื้อเนี่ยก็ต้องเลือกจากผู้ผลิตที่มีชื่อเสียง ผู้ผลิตที่เป็นผู้ผลิตที่เขาผลิตเยอะๆ หรือทำธุรกิจด้านนี้นั่นเอง หรือมีตราสัญลักษณ์พวกรับรองความปลอดภัย แล้วก็มีประกันก็ควรจะอ่านคู่มือที่แนบมากับเตาอบไมโครเวฟก่อนการใช้งาน เพื่อการใช้งานที่ถูกวิธี และทำให้ เตาอบไมโครเวฟเนี่ยใช้งานได้นานๆ แล้วก็ปลอดภัยนั่นเอง เพราะฉะนั้นคู่มือก็มีสิ่งที่ สำคัญทีเดียวเชียวแล้วนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับหลายคนที่เกิดความสงสัยว่าแสงในเตาไมโครเวฟอันตรายไหม จริงๆก็คือไม่อันตราย มันคือแสงจากหลอดไฟที่ ผู้ ผู้ผลิตเนี่ยสร้างขึ้นมาเพื่อทำให้เวลาเรากำลังอุ่นอาหารอยู่ หลอดไฟนี้ติดเพื่อที่จะให้เห็นสถานะของเจ้าอาหารนี้ว่าอยู่ในสถานะแบบใดนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็ไม่ได้อันตรายแต่ประการใด แต่ข้อสำคัญในการใช้เตาอบไมโครเวฟก็คือต้องอยู่ในสภาพที่ใช้งานได้สมบูรณ์และเหมาะสมไม่ชำรุดเสียหาย ฝาตู้ปิดไม่ปิดไม่ได้แบบนี้มันก็จะอันตรายทำให้คลื่นไมโครเวฟไหลออกมาได้นั่นเองครับ วันนี้เป็นยังไงบ้างครับ หลายคนก็คงจะไขข้อสงสัยในเรื่องของอย่าไปมองไฟแสงสีส้มนะที่เตาไมโครเวฟในขณะที่อุ่นอาหารหลายๆขั้นผู้ใหญ่ก็ไม่ทราบก็ บอกเด็กให้ระมัดระวังตรงนี้ครับ แต่วันนี้เราก็ไขปริศนากันได้แล้วว่ามันคือแสงจากหลอดไฟนั่นเอง ไม่อันตรายแต่ประการใดครับ วันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับสำหรับ แสงไฟสีส้มในขณะอุ่นอาหารอันตรายไหม